สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวรถเซ็งนะครับ
อุ้ยเหี้ยมือดำ รถแม่ นี่ก็มา เนี่ยวะ
มารีวิวรถเซ็งนะครับ
นี่เขาก็ชิมา
นี่ครับไม้ครับนะไม้อยู่ไหนอ๋อไอ้นี่
วันนี้เราก็จะมารีวิวรถแม่ครับ
ครับ
ดูรถแม่ครับ สภาพรถแม่
อืม
นี่คือรถแม่ผมเองนะครับ ท่อท่อทำเองนะครับ ท่อทำเอง
ครับพ่อ
คอโหลดครับ โชคเดิม ไม่มีอะไรมากครับ เบาะอะไรวะ
อ่ะ
เบาะอะไรวะ
บอกอะไร
อะไรวะกูอ่านไม่ออก
พงพิพัฒน์มอเตอร์ โอ้โห
โซ่เขียวอะไร แต่ดูมันไม่เขียวแล้วครับ
ครับผม
มันดำแล้ว ดำเนื้อน้ำมันนะครับ
<laughs>
<laughs> เบรกดำนะครับ กึ่งด้วยนะครับ หมดแค่นี้ครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
<laughs>